สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงของ SNC Fish to Meet You นะคะ วันนี้เนี่ยเรามี สาม สายพันธุ์ปลาทองหัวสิงที่คนไทยนิยมเลี้ยงนะคะ มาฝากทุกคนกันนะคะ ปลาทองหัวสิงหรือคนนิยมเรียกว่าปลาทองหัวสิงโตนะคะสำหรับปลาทองหัวสิงเนี่ยจัดเป็นปลาทองในกลุ่มที่ไม่มีครีบกระโดงหรือว่าครีบหลังนั่นเองนะคะแต่ก็ได้รับความนิยมพอๆกับกลุ่มที่มีกระโดงอย่างเช่นพอรันดานะคะริวกินสำหรับทองหัวสิงเนี่ยมีมากมายหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไม่ว่าจะสิงห์จีน สิงห์ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่ารันซูนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรายกมา สาม สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์แรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สายพันธุ์แรกนั่นก็คือสิงห์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ สิงห์ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่คนไทยเนี่ยนำมาพัฒนาต่อจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราเรียกติดปากกันว่าสิงห์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ สิงห์ญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างจากสิงห์ลูกผสมก็คือมีวุ้นนะคะที่เม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็มีตรงส่วนที่กระหม่อม แล้วก็บริเวณเขี้ยวอย่างชัดเจนค่ะ ทุกคน อันดับสองนะคะ สายพันธุ์ที่สองนั่นก็คือสิงห์ลูกผสมนะคะ เกิดจากการนำสิงห์นะคะที่วุ้นเยอะมาผสมกับสิงห์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีวุ้นน้อยนะคะ แต่โครงสร้างเนี่ยจะดีกว่าจึงเรียกว่าลูกผสมนั่นเองค่ะ วุ้นของสิงห์ลูกผสมเนี่ยเขาจะมีเม็ดเล็กนะคะ แล้วก็ฟูไม่เป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็มีความแน่นมากกว่าสิงห์จีนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถูกพัฒนาให้คล้ายกับสิงห์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือมีเขี้ยวคล้ายๆสิงห์ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ อันดับสามนะคะ ก็คือสายพันธุ์ที่สามเนี่ยก็คือสิงห์ดำตามิดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยถูกพัฒนานะคะ ขึ้นโดยคนไทยเองเลยค่ะทุกคน โดยเอาสิงห์จีนนะคะ ที่มีสีเขียวมะกอกนะคะ มาผสมให้ดำขึ้นเรื่อยๆดำขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือเรียกว่าสิงห์ดำตามิดนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าวุ้นเนี่ยมักจะขึ้นบริเวณนะคะ ดวงตาแล้วก็ปิดดวงตา อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะคะ เวลาส่งเข้าประกวดค่ะ และนี่ก็คือ สาม สายพันธุ์นะคะ ปลาทองหัวสิงที่คนไทยนิยมเลี้ยงนะคะ ที่เรานำมาฝากทุกคนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากรู้ปลาสายพันธุ์ไหนลักษณะไหนต่อนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ YouTube นะคะ ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมานำเสนอให้ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหมดเวลาของน้องเจลแล้วค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้กันด้วยนะคะ วันนี้น้องเจลลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย